5ถือเป็นรุ่นรวมดารารวมทหารกล้าและมหาไทยด็อกเตอร์วินัย บัวประดิษฐ์หล่อเหลาเหมือนมิตรบวกนาดพัวใน ผู้ว่าโคราชพังอาจเกรียงไกร มาอยู่เมืองใหญ่อันแสนร่มเย็นมองดูเงาเฮงโงเฮง มองดูโงเฮง ท่านเองหายห่วงปลัดกระทรวงไม่ไกลลายเส้นด็อกเตอร์วินัยยังไงต้องเป็นผมจึงเน้นเน้นเที่ยงแท้แน่นอน ได้รับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัด ประมาณ1,000 บาทละใส่กระเป๋าไว้ก่อนต้องขอขอบใจเที่ยงแท้แน่นอนประเดี๋ยวจะให้พรเล่นเป็นคำเพลง วันนี้ดีใจ มากมายเสียจังได้สตุงสตัง กระเป๋าเริ่มเต่งกระผมกำปั่นจะพรรณนาเรื่องเพลงให้พี่น้องเองชาววปอ ท่านเป็นคนดีที่มีความรู้ตอนนี้ให้อยู่เมืองโคราชไปก่อนไม่มีเรรวนอย่าด่วนเรร้อนอยู่โคราชไปก่อนอย่าด่วนนี้ไกล สนับสนุนในรุ่นน้องน้องรุ่นท่าน52ผมต้องจำได้ จึงแลเสนอด็อกเตอร์วินัย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ทางฝ่ายปกครองท่านต่อไปนี้คนดีน่ารัก พลโทจิรศักดิ์แม่ทัพภาคที่สองชื่อเล่นบิ๊กจีท่านนี้ต้องจองต่อไป ก็ต้องเป็นผบ.ทบ.พลโทสุรนาถท่านแม่ทัพน้อยวันนี้มาคอยมีต้องร้องขอพูดเรื่องการรบไม่เคยรังรอไม่มีย่อท้อป้องแผ่นดินไทย สมัยผ่านมา2522ชื่อเสียงกึกก้อง ท่านดังไปไกลเพราะวีรกรรมบ้านทุ่งยาวไต ท่านได้พลีกายสร้างวีรกรรมได้นำกำลังวางแนวพิชิตขับไล่คอมมิวนิสต์ทหารเวียดนามที่ศรีสะเกษเกิดเหตุวีรกรรมไล่ผู้รุกล้ำออกจากไทยแลนด์วันนั้นถึงกับ ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ศัตรูเหนียวแน่นนักรบผู้กล้ารักษาชายแดนคำพูดติดแน่นฟังแก่นดวงใจ ว่าข้านั้นหรือคือผู้ชนะหากไม่ชนะข้าขอยอมตายคำพูดสองคำยังจำฝังใจยอดทหารไทยหัวใจสีทองและท่านต่อไปอยู่ในที่นี้คือท่านพลตรีชาญชัยโพทอง ท่านมาถึงแล้วยกมือขึ้นหน่อยนะครับ อย่าให้ผมแหล่ฟรีนะครับ <laughs> และท่านต่อไป อยู่ในที่นี้นั่นคือพลตรีชาญชัยโพทอง ผู้ทองท่านรองแม่ทัพกองทัพภาคที่สองเป็นรองที่หนึ่งมาถึงตั้งนานท่านรองแม่ทัพกองทัพภาคที่สองพลตรีชวลิต ชุนประสาน ท่านพลตรีชวลิตมาถึงหรือยังครับ ถึงแล้วนะครับ พลตรีชวลิต ชุนประสานพลตรีทวัฒน์สุขปลังเช่นกันมาร่วมในงานช้างสารในงาสนับสนุนงานด้านวงดนตรีคือท่านพลตรีสมศักดิ์ทองพิลาดนตรีวงนี้มิใช่ธรรมดาทั้งเบสก็มา กีตาร์ก็มีต้อนรับนายกเทศมนตรีท่านสุรวุฒินามสกุลเชิดชัยวันนี้ฟังนานกำปั้นดีใจ เห็นหนุ่มใหญ่ไฟแรงแถลงงานเราดีใจทุกท่านในงานวันนี้เทศมนตรีขวัญใจของเรา รุ่นวปอ มารอไม่เบา ทั้งหนุ่มทั้งสาวและสวนเส หา สนับสนุนงานดนตรีคือท่านพลตรีสมศักดิ์ ผู้เป็นผอ.ของวปอ.รูปหล่อคนโก้พลโทชาตรีผู้ผ่านสนามรบสยบภัยรีมาทำหน้าที่ด้านวิชาการศูนย์ปฏิบัติการทุนระเบิดแห่งชาติท่านก็เป็นหัวหน้าในหน่วยงานนั้น TMAC ชื่อนี้รู้กันผลงานของท่านมากมายเต็มทีประธานของรุ่นหุ่นเหมือนดาราวปอ 55หน้าตาดีๆพลโทวิภาคนักกบมือดีท่านประธานรุ่นมาถึงหรือยังครับ ประธานรุ่นท่านพลโทวิภาค ท่านเป็นนักกบมือดีเพื่อนร่วมรุ่นนี้แพ้ท่านแน่นอนไม่ยอมออมมือหรือใครจะเหมือนชอบกินกบเพื่อนไม่ยอมพันผ่อนเป็นประธานรุ่นหาทุนหาร้อนไม่ให้ใครเดือดร้อนมีแต่สำราญจัดกบจัดกวน กวนละ50,000ค่าอาหารขึ้นเดือนละ 3,000 ปลายเดือนธันวาจัดงานเริ่มวันโปรดอย่าไว้วันละทุกกวนทุกวง ปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนาเดี๋ยวท่านจะพาไปดูงานอย่างงง ไปต่างประเทศโปรตุเกสฮ่องกงไม่ต้องงุนงงหรือหลงงมงายเพราะท่านประธานฉันทานุญาตให้นำภรรยาไปด้วยก็ได้ แต่ห้ามนำกิ๊กไปเที่ยวไกลๆอนุญาตให้ได้แต่ประธานคนเดียวห้ามโกหกเมียนะว่าไม่เหมาะว่าวปอไม่ให้มีเอี่ยวเมียน้อยห้ามนำติดตามเลยเชียวเมียหลวงไม่เกี่ยวให้ไปด้วยกัน เพราะท่านประธานฉันทานุญาตให้นำภรรยาไปด้วยก็ได้ แต่ห้ามนำกิ๊กไปเที่ยวไกลๆอนุญาตให้ได้แต่ประธานคนเดียวห้ามโกหกเมียนะว่าไม่เหมาะ ว่าวปอไม่ให้มีเอี่ยวเมียน้อยห้ามนำติดตามเลยเชียวเมียหลวงไม่เกี่ยวให้ไปด้วยกัน แบ่งสาย10สายอย่าได้สับสนแบ่งเขตแบ่งโซนแบ่งจัดแบ่งสรรจะสลับกับใครตามใจไม่ว่ากันเวลาดูงานต้องให้เป็นงานยิ่งคุณสุขสันต์ มีพริตตี้สวย คุณสุขสันต์นั่งตรงไหนครับ ยิ่งคุณสุขสันต์มีพริตตี้สวยห่วงเอาไว้ด้วยอย่างพิสดารสัมผัสไม่ได้ห่วงไว้ทำไมกันหรือห่วงเอาไว้ให้ใจตัวเองมีของดีๆน่าจะเอ็นดูแบ่งให้เพื่อนหมู่ตามความเหมาะเม็งนี่ห่วงเอาไว้ใช้ส่วนตัวเองระวังวังเวงนะคุณเอหมูวัง อันนี้หัวหน้าหมูวัง คุณกล้วยหมูคุณกล้วยหมูเหี่ยวคนนี้สุดยอดเจ้าของเครีสอร์ทเธอเป็นเจ้าสัวคลับบอยติคาโลเสงไฟสลัวมีสาวสาวเย้ายัว จนน้ำยาใหญ่ เจ้าพ่อราตรีมีสาวในสังกัดที่ยังสามารถแตะต้องลองได้ไม่เหมือนของหมู่วัวห่วงตัวกลัวตายสัมผัสไม่ได้ของอะไรก็ไม่ดู มือปราบพริตตี ที่ไปที่ไหนวงแตกทุกรายจำไว้เจจูคุณวราพรแน่นอนชมตรูเจโจเขาอยู่ในหมู่นกยูงจุจิบแก้วกลา รุ่งอยู่เนียนคาหมู่นกเขาแมวสาวสวยหุ่นสูงสาว2,000 ปีมีต้องปรับปรุงความสวยพุ่งสูงละเต็มล้านเปอร์เซ็นต์หมู่นกข้าวแมวหากินตอนมืดยิ้มหวานไม่จืดสะอาดชัดเจนผู้ไม่ยอมแก่นี้บทกฎเกณฑ์จึงแก่ไม่เป็นแม่สาว2,000 ปีส่วนหมู่ไก่ฟ้ามีต้องฟูมไฟคือท่านพิชัยอดีตรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานท่านนี้ใจดีคนความรู้มีละธรรมะธรรมโมแต่ชอบเข้าไหล ห้องที่11บวกเป็นประจำทำจนจนโจ วางตัวเมตตาธรรมะธรรมโม ความดีมีโชนี่แหละคุณพิชัยส่วนหมู่สิงโตชัยโยเพิ่มเติมนั่นคือคุณเบิ่มหนวดเยิ้มคนใหญ่รองผู้บัญชาการสันติบาลนี้ไงใครก็รู้ส